เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็เป็น AF มากัน 3 คนครับ
ค่ะ
สามคน
ผม
ใช่ นี่น้องใหม่ล่าสุดนะ
น้อง บอส AF7 ครับผม
นี่
ปอ F7 ครับ
พะแพง F4 นะคะ ตายแล้วเสียงหายไปไหนขอเสียง
เย้ ขอเสียงกบคนนิดนึง
โอ้โห
ยังไม่ได้ขอยังไม่ได้ขายอะไรเลยวันนี้ นะฮะสวัสดีก่อนเลยนะครับสวัสดีครั้งนะฮะ
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับก็เป็นตัวแทนของทาง JSL นั่นเองนะครับผมก็เป็นหนึ่งในบริษัทนะฮะที่ผลิตความบันเทิงนะครับอยู่บนช่อง 7 แล้วก็ช่อง 5 นั่นเองนะฮะ
ครับผม
แล้วนี้เราทั้ง 4 คนนะครับก็ได้เดินทางออกมาจากบ้าน AF เรียบร้อยแล้ว
ครับผม F ไหนครับเนี่ย
ผม
อันนี้ AF ไหนครับ
AF 0.5 ครับก่อน AF 1 จะเกิดอีก
อ๋อ
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวก่อนกันละกันนะครับผม
ครับผมแบลลี่ณเดชน์ครับผม
โอ้ช่วยนะครับผม
ปอ F7 ครับ
ปอ AF7 เอาเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
เรื่อยๆเรื่อยๆ
น้องปอนะฮะ AF7 นั่นเองนะครับ
ตายแล้วแล้วผู้หญิงจะมีคนกรี๊ดไหมอะ
อันนี้ก็แพทย์หญิงพรทิพย์นะครับผมล่าสุดเลย
พะแพงค่ะ
พระแพงนะครับ
วันนี้มาผมสีซีด
มาโอ้โห
ผมขาวใช่ไหม
สี
ไป
แดงแดง
ซีด
ขาวเลย
มาก นะฮะอ่ะสายสุดครับ
สวัสดีครับบอสครับ
บอส โอ้โหแนะนำกันแรงขนาดนี้ผมแนะนำตัวสั้นๆนะครับไม่ต้องกรี๊ดดังเพราะว่าที่สุดอยู่แล้วบางคนบอกเฮ้ยเดินสวนเข้ามาเฮ้ยขอถ่ายรูปกันนะเน็กหน่อยดิ <laughs> ไม่ใช่นะครับ VJ Jack Rider นะครับผมนะฮะปัจจุบันก็ รายการดาราเวลล่านะครับทางทรบ5นะฮะ6 โมงเย็นวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ติดตามได้อีกนะฮะที่ True Music Television True Vision ช่อง 81 นะครับแล้วก็โอ้โหอีกประมาณ39รายการนะฮะที่ยังไม่ได้จ้างผม
น้อยกว่าผม น้อยกว่าผมนิดเดียวของผมพันรายการ
พันรายการ
ที่ไม่ได้จ้างเหมือนกัน
ก็ยังไม่จ้างเหมือนกันนะครับวันนี้พวกเรานะฮะก็มาทั้งในนาม AF แล้วก็ JSL ด้วยนะครับมาจะบอกว่าใครที่เดินผ่านไปผ่านมาในงานกาชาดวันนี้เนี่ยเรามีความสุขมามอบให้ในบูธของเรา แล้วก็ที่สำคัญจะบอกว่าวันนี้เนี่ยแต่ละคนจะมาเซ็นเสื้อนะครับแต่ว่าเราจะไม่มีการประมูลใครที่รักกันจริงชอบกันจริงยกมือเลย300 บาทแค่นั้นแต่สมมติ ยกปั๊บมี5คน5คนอยากได้นะฮะเสื้อ ก็เอาราคาสูงสุด เราให้ราคาสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรักใครชอบใครรอกันละกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวอัปเดตนิดนึงนะฮะว่าช่วงนี้นี่มีงานอะไรกันบ้างครับ
ชุกครับช่วงนี้
งานชุกเลยงานนะฮะไม่ใช่ฝนนะครับผมนะฮะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับยังเป็นดูแลตัวเองไปก่อน
ยังดูแลตัวเองไปก่อน
ใช่ก็มีเพลงแฟนคลับ
มีเพลงแฟนคลับแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะฮะแฟนคลับจากปอ
ใช่ครับดูกันเยอะๆครับ
ดูกันเยอะๆอ๋ออย่างนี้นี่เองพะแพงครับพะแพง
จะได้มีซิงเกิลต่อๆไปให้ฟังกันอะไรอย่างนี้
คือแพงเล่นเฮฮาหน้าซอยทางช่องเจ็ดสีนะคะ วันจันทร์ทุกๆ 10:30ถึง 11:30
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวประมาณปลายเดือน
เล่นเป็นคนสวยมากในเรื่องนั้น
สวยอ่ะ
มีแฟนรักกันมาก
รักกันมาก
ครับผม ก็เข้ากับชีวิตจริงของเราเลยครับผม
เออนั่นแหละแล้วก็มีเดี๋ยวประมาณปลายเดือนเมษาก็จะมีซิงเกิลใหม่ออกมาแล้ว อยากให้ลองฟังดูนะคะปลายเดือนเมษายน
นะฮะ
เดี๋ยวผมลืม
ลืมอะไร
ผลงานตัวเอง
คุณมีงานโอ้โหแต่คุณไม่ยอมบอกน่าเกลียดจริงๆ
บัดดี้
เป็นพิธีกรรายการ Buddy VJ นะครับทาง AF Channel ทุกวันจันทร์ครับ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับติดตามกันด้วย
ก็ติดตามได้ทาง F Channel นะครับผมสุดท้ายครับน้องบอสครับ
ครับผม
ครับผมตอนนี้ก็มีเหมือนปอครับผมเป็นซิงเกิลเดี่ยว Lovely Boss ครับผมก็จะอยู่ในอัลบั้ม
อัลบั้ม
2AF7 Showcase ครับผมขายมาตั้งแต่ <laughs> จะเป็นปีแล้ว
ก็ซื้อกันได้อยู่ซื้อกันได้
ใจได้
ใช่เป็นเพลงแบบ
อยู่
ไอ้บ้านี่
มีเพลงให้ฟังเยอะใช่
แล้วมี DVD ด้วย DVD คอนเสิร์ตเพิ่งออกมา
เป็นคอนเสิร์ตที่เราไปทัวร์กันครับผม
ไปทัวร์มา
ครับผมนะฮะก็เรียกว่าย้ำตัวเองทำไมว่าขายมานานแล้วนะฮะ
แล้วเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่เหมือนรูปแบบอื่นคือจะมีละครเวทีผสมด้วย
ใช่จะเป็นละครเวทีด้วย
อ๋อเล่นละครกันด้วย
ใช่ใช่
ครับผม
ในคอนเสิร์ตนั้นอย่างนี้ก็ติดตามกันละกันนะว่าวันนี้ไหนๆพูดถึงเสื้อที่เราจะโชว์กันแล้วเดี๋ยวขอดูเสื้อเอาเสื้ออะไรครับเสื้อนี้เลยเหรอครับเซ็นปั๊บถอดปุ๊บเลยโอ้โห
ใช่
เหมือนได้ใกล้ชิดกันสุดๆ
โชว์
เอาไหมเอาไหมเริ่มยังพร้อมยังเอาใครมาแถวนี้นะฮะเดินเข้ามาเลยนะครับ
เข้ามาดูได้
เดินเข้ามานะครับผมนี่บูธของเรานะครับสมาคมแม่บ้านทหารบกของเรานั่นเองนะฮะเดินเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยว